เด็กชายยากจนแค่พนมมืออธิษฐานข้างเตียงผู้ป่วยโคม่าแต่สิ่งที่หญิงมหาเศรษฐีนีพูดออกมาหลังลืมตาทำให้ทั้งโรงพยาบาลแข็งค้างและความจริงที่ถูกฝังต้องตื่นขึ้นอีกครั้งประตูห้องผู้ป่วย ไอซียู ค่อยๆเปิดออก เสียงบานพับดังเบาเหมือนลมหายใจที่กลั้นไว้ เด็กชายตัวเล็กก้าวเข้าไป พื้นห้องเย็นเฉียบจนฝ่าเท้าชา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแทงจมูก แสงไฟสีขาวสะท้อนผนังจนตาพร่า เขามองเห็นหญิงคนหนึ่งนอนนิ่งบนเตียง ร่างกายไม่ขยับเหมือนรูปปั้น ท่อออกซิเจนแนบอยู่ที่จมูก เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ติด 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 เสียงนั้นดังชัดกว่าหัวใจของเด็กชาย เสื้อผ้าของเขาซีดเก่า มือสั่นเล็กน้อยเมื่อจับขอบเตียง เขารู้สึกถึงความเย็นของโลหะ ความเงียบกดทับเหมือนอากาศหนักขึ้นทุกวินาที แพทย์หนุ่มยืนอยู่อีกฝั่ง ดวงตาเคร่งเครียดและไม่กระพริบ เด็กชายสูดหายใจลึก เสียงลมหายใจของเขาดังเกินไปในห้องที่นิ่งงัน เขาปีนขึ้นไปบนเตียงอย่างระมัดระวัง ผ้าปูยับเล็กน้อย มือเล็กๆพนมเข้าหากัน ริมฝีปากสั่นไหว น้ำตาหยดลงบนผ้าสีชมพู อุ่นกว่าผิวเย็นของหญิงที่นอนอยู่ เสียงเครื่องวัดชีพจรยังคงดัง แต่จังหวะเริ่มไม่สม่ำเสมอ แพทย์ขมวดคิ้ว สายตาจ้องไปที่หน้าจอ เด็กชายหลับตาแน่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูของตัวเอง ทันใดนั้น เสียงติ๊ดเปลี่ยนจังหวะ อากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง แม้แต่ลมหายใจก็หายไป นิ้วของหญิงบนเตียงกระตุกเบาๆ เพียงครั้งเดียว แพทย์ก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ เด็กชายลืมตาขึ้น มองเห็นเปลือกตาของหญิงค่อยๆสั่น ไฟในห้องยังสว่างเท่าเดิม แต่ความรู้สึกบางอย่างเปลี่ยนไป เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงถี่ขึ้น ดังชัดเจนราวกับประกาศบางสิ่ง ทั่วทั้งห้องไอซียูเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของทุกคน และในวินาทีนั้น ดวงตาของหญิงที่นอนโคม่าค่อยๆเปิดขึ้น พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครในโรงพยาบาลคาดคิดดวงตาคู่นั้นมองเพดานอย่างเลื่อนลอย เหมือนยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ลมหายใจของเธอสะดุด ก่อนจะค่อยๆสม่ำเสมอขึ้น เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ จังหวะเร็วเกินกว่าที่แพทย์คาดไว้ พยาบาลอีกคนชะงักอยู่หน้าประตู มือค้างอยู่กลางอากาศ เด็กชายยังคงพนมมือ เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือเล็กๆหญิงบนเตียงขมวดคิ้ว ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนพยายามพูด แต่ไม่มีเสียงออกมา แพทย์โน้มตัวลงใกล้ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกแน่นหน้าอก เขาเห็นน้ำตาไหลออกจากหางตาของเธอ ไหลช้าๆเหมือนหยดน้ำบนกระจก เด็กชายรู้สึกถึงความอุ่น มือของหญิงเริ่มมีแรงกดกลับมา เพียงเล็กน้อย แต่ชัดเจน ทั่วทั้งห้องเหมือนถูกแช่แข็ง ไม่มีใครกล้าขยับ เสียงรองเท้าของแพทย์อีกคนหยุดลงหน้าประตู ทุกสายตาจ้องมาที่เตียงเดียวกัน หญิงคนนั้นหันสายตามาทางเด็กชาย ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว ริมฝีปากของเธอสั่น ก่อนจะเปล่งเสียงแผ่วเบา เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทุกคนในห้องรับรู้ เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเตือนอีกครั้ง ดังยาวกว่าปกติ แพทย์กลืนน้ำลาย รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เด็กชายหยุดสวด หัวใจเต้นแรง เพราะเสียงที่หญิงคนนั้นพยายามเปล่งออกมา ไม่ใช่ชื่อของตัวเอง และไม่ใช่คำขอความช่วยเหลือ แต่เป็นชื่อที่ไม่มีใครในห้องควรจะได้ยินจากปากของเธอชื่อที่หลุดออกมาทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง เหมือนอากาศถูกดูดออกจากห้อง แพทย์หันมองกันอย่างไม่เข้าใจ พยาบาลเผลอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เด็กชายเบิกตากว้าง ร่างกายแข็งทื่อ เขารู้จักชื่อนั้น แม้ไม่เคยได้ยินจากปากใครมาก่อน เสียงเครื่องวัดชีพจรเริ่มสั่น จังหวะขึ้นลงไม่คงที่ หญิงบนเตียงพยายามขยับศีรษะ ลมหายใจแรงและถี่ ดวงตาของเธอมองตรงมาที่เด็กชาย เหมือนจ้องทะลุเข้าไปข้างใน มือของเธอกระชับแน่นขึ้น แรงกว่าที่คนเพิ่งฟื้นจากโคม่าควรมี เด็กชายรู้สึกถึงแรงบี หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แพทย์รีบตรวจชีพจร หน้าจอสว่างวาบด้วยสัญญาณผิดปกติ เสียงเตือนดังขึ้น แหลมและยาว หญิงคนนั้นอ้าปากอีกครั้ง ฟันกระทบกันเบาๆ เสียงที่ออกมาแตกพร่า แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน เธอเอ่ยประโยคที่ไม่มีใครคาดคิด ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่ของผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้น เด็กชายรู้สึกขนลุกตั้งแต่ต้นคอถึงสันหลัง มือเย็นเฉียบ เพราะคำพูดนั้น คือเรื่องที่มีเพียงเขาคนเดียวในโลกที่รู้ แพทย์หยุดมือ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดระแวง ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง หนักและอึดอัดยิ่งกว่าเดิม เด็กชายค่อยๆดึงมือกลับ แต่หญิงคนนั้นไม่ยอมปล่อย ดวงตาของเธอเปลี่ยนไป จากสับสนเป็นจดจ่อ เหมือนเธอกำลังรอคำตอบ จากเด็กชายยากจนที่ไม่ควรมีความลับใดซ่อนอยู่ เด็กชายกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากจนเจ็บ สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขา เหมือนทั้งห้องกำลังรอฟังเสียงเดียว หญิงบนเตียงขยับริมฝีปากอีกครั้ง ลมหายใจคราวนี้หนักและลึก มือของเธอเย็น แต่แรงบีบกลับแน่นขึ้น เด็กชายพยายามดึงมือหนี หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บหน้าอก แพทย์เอื้อมมือเข้ามา แต่หยุดกลางทางเมื่อเห็นสายตาของเธอ ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ดวงตาของคนอ่อนแรง เต็มไปด้วยความรู้บางอย่าง เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงที่ผิดปกติ เส้นกราฟพุ่งสูงขึ้นอย่างน่ากลัว พยาบาลหายใจไม่เป็นจังหวะ มือสั่นจนถืออุปกรณ์ไม่อยู่ หญิงคนนั้นเอ่ยชื่ออีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม เด็กชายรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป ภาพความทรงจำเก่าแล่นกลับมา คืนฝนตก เสียงรถ เสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน ดวงตาของเด็กชายเริ่มแดง ริมฝีปากสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ หญิงบนเตียงยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่ควรเกิดขึ้นในห้อง ไอซียู แพทย์ถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนหายใจติดขัด เพราะรอยยิ้มนั้น ไม่ใช่รอยยิ้มของผู้รอดชีวิต เด็กชายได้ยินเสียงกระซิบ ทั้งที่หญิงคนนั้นไม่ได้ขยับปาก เสียงนั้นดังชัดในหัว เรียกชื่อเขาอย่างแผ่วเบา ทั่วทั้งห้องยังคงเงียบ เงียบจนเสียงกระซิบนั้นดังก้อง และในวินาทีนั้น เด็กชายเริ่มเข้าใจว่า การตื่นขึ้นจากโคม่า อาจไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในห้องนี้ความเข้าใจนั้นทำให้ขาของเด็กชายอ่อนแรง แต่ร่างกายยังยืนอยู่ มือเล็กสั่นไม่หยุด เหงื่อเย็นไหลตามขมับ หญิงบนเตียงค่อยๆคลายแรงบีบ แต่ปลายนิ้วยังคงแตะผิวเขา เหมือนย้ำเตือนว่าทุกอย่างยังจริง แพทย์พยายามเรียกชื่อผู้ป่วย เสียงของเขาแห้งและสั่น ไม่มีการตอบรับ มีเพียงสายตาที่ไม่กระพริบ เครื่องวัดชีพจรเริ่มช้าลง แต่จังหวะกลับหนักแน่นผิดธรรมชาติ เด็กชายได้กลิ่นบางอย่าง ไม่ใช่น้ำยาฆ่าเชื้อ เป็นกลิ่นอับ เหมือนความทรงจำที่ถูกฝังไว้นาน หญิงคนนั้นขยับศีรษะเล็กน้อย สายตาไม่ละจากเด็กชาย ริมฝีปากขยับ แต่ไม่มีเสียงออกมา เสียงกลับดังขึ้นในหัวของเขา ชัดเจนกว่าครั้งก่อน บอกสิ่งที่ไม่ควรมีใครรู้ บอกด้วยความมั่นใจ เด็กชายเม้มปากแน่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ภาพในอดีตชัดขึ้น เสียงฝน แสงไฟ เงาคนที่ล้มลง แพทย์สังเกตเห็นสีหน้าของเด็กชาย ความหวาดกลัวที่ไม่เหมือนเด็กทั่วไป พยาบาลถอยไปชนผนัง ดวงตาไม่ละจากเตียง หญิงบนเตียงหายใจลึก อกยกขึ้นแรงกว่าก่อนหน้า ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นวาววับ เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันยาว เด็กชายรู้สึกว่าห้องเล็กลง เพดานต่ำลง อากาศหนาแน่นจนหายใจลำบาก และก่อนที่ใครจะขยับ ก่อนที่ใครจะพูด หญิงคนนั้นเริ่มขยับตัวขึ้นจากเตียง ทั้งที่ร่างกายไม่ควรมีแรงพอจะทำเช่นนั้นผ้าปูเตียงยับเสียงเบา เสียงนั้นดังเกินไปในความเงียบ แพทย์อ้าปาก แต่ไม่มีคำใดออกมา พยาบาลรีบก้าวเข้ามา แล้วหยุดทันทีเมื่อเห็นท่าทางของเธอ หญิงคนนั้นพยุงตัวขึ้นช้าๆ กล้ามเนื้อขยับราวกับไม่เคยหลับไหล ท่อออกซิเจนสั่น เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเตือนถี่ เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าชนขอบเตียง เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เหมือนพื้นใต้เท้าไม่มั่นคง หญิงบนเตียงหันศีรษะ กระดูกคอขยับอย่างฝืดช้า เสียงนั้นทำให้ขนลุก แพทย์กำมือแน่น ดวงตาของเธอมองไปรอบห้อง เหมือนกำลังสำรวจ ไม่ใช่มองอย่างคนเพิ่งฟื้น แต่มองเหมือนคนที่กลับมา สายตานั้นหยุดที่เด็กชาย นานกว่าคนอื่น เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มบางๆปรากฏอีกครั้ง เด็กชายรู้สึกถึงแรงกดในอก หายใจไม่เต็มปอด เขาได้ยินเสียงหัวใจ ดังเกินจริง หญิงคนนั้นวางเท้าลงกับพื้น เท้าเปล่าแตะกระเบื้องเย็น แพทย์ก้าวถอย สัญชาตญาณสั่งให้ถอย เครื่องวัดชีพจรเงียบไปชั่วขณะ ความเงียบที่ไม่ควรเกิด เด็กชายมองหน้าจอ เส้นกราฟหยุดนิ่ง ก่อนจะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง หญิงคนนั้นยืนตัวตรง ทั้งที่ร่างกายยังอ่อนแรงตามหลักการแพทย์ เธอสูดลมหายใจลึก ราวกับรับรู้กลิ่นอากาศเป็นครั้งแรก จากนั้นเธอก้มลง เข้าใกล้ระดับสายตาของเด็กชาย ระยะห่างใกล้เกินไป ใกล้จนเด็กชายเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในดวงตาเธอ เงานั้นไม่ขยับตามเขา เสียงในหัวของเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนและหนักแน่น บอกให้เขาจำ บอกให้เขาไม่ลืม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเด็กชายหลับตาแน่น แต่เสียงนั้นยังไม่หายไป มันดังชัด เหมือนกระซิบอยู่ข้างหู หญิงคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวยาวชี้มาที่อกของเขา ปลายนิ้วเย็นจัด เย็นเกินกว่าผิวมนุษย์ แพทย์ตะโกนเรียกชื่อเธอ เสียงแตกพร่าเพราะความตื่นตระหนก ไม่มีการตอบรับ มีเพียงสายตาที่ไม่ละจากเด็กชาย เครื่องมือแพทย์เริ่มทำงานพร้อมกัน เสียงดังซ้อนทับจนแสบหู พยาบาลกดปุ่มเรียกฉุกเฉิน ไฟสีแดงกระพริบ แต่หญิงคนนั้นไม่สะดุ้ง เหมือนไม่ได้ยินเสียงใด เด็กชายลืมตาขึ้น มองเห็นริมฝีปากของเธอขยับ คำพูดออกมาอย่างชัดเจน ชัดเกินกว่าคนเพิ่งฟื้น เธอเอ่ยถึงสถานที่ เอ่ยถึงคืนที่ไม่มีใครรู้ เด็กชายรู้สึกว่าหัวใจถูกบีบ ลมหายใจสั้นและถี่ ความทรงจำที่เขาซ่อนไว้ลึกที่สุด ถูกดึงขึ้นมาโดยไม่ขออนุญาต แพทย์หยุดพูด สีหน้าซีดเผือดเมื่อได้ยินถ้อยคำ พยาบาลยืนแข็ง เหมือนร่างกายไม่เชื่อฟัง หญิงคนนั้นยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอขยับเข้าใกล้เด็กชาย ระยะห่างหายไป เด็กชายรู้สึกถึงลมหายใจของเธอ เย็นและช้า เสียงนั้นดังขึ้นอีก บอกความจริงที่ไม่ควรเปิดเผย บอกสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ในขณะเดียวกัน เสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกห้อง หลายคนกำลังวิ่งมา แต่ไม่มีใครรู้ว่ามาช้าไปแล้ว เพราะในวินาทีนั้น เด็กชายเริ่มเข้าใจว่า ผู้ที่ตื่นขึ้นจากเตียงโคม่า อาจไม่ใช่คนเดิมที่เคยนอนอยู่ตรงนั้น ความเข้าใจนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เหมือนเวลาหยุดไหล หญิงคนนั้นถอนหายใจยาว เสียงลึกและช้า ไม่ใช่เสียงของคนอ่อนแรง แต่เป็นเสียงของคนที่รอคอย มือของเธอวางลงบนไหล่เด็กชาย น้ำหนักเบา แต่กดทับจนขยับไม่ออก เด็กชายได้กลิ่นลมหายใจของเธอ ไม่ใช่กลิ่นยา ไม่ใช่กลิ่นโรงพยาบาล เป็นกลิ่นดินเปียกฝน เหมือนคืนในอดีตที่เขาพยายามลืม แพทย์ก้าวเข้ามาอีกครั้ง เสียงสั่งการสั่นเครือ ไม่มีใครตอบรับ ทุกคนจ้องมองภาพตรงหน้า เครื่องวัดชีพจรกลับมาดังอีกครั้ง จังหวะสม่ำเสมอ สม่ำเสมอเกินไป หญิงคนนั้นหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนกำลังฟังบางสิ่ง เมื่อเธอลืมตาขึ้น แววตาเปลี่ยนไปอีกครั้ง ลึก มืด และคุ้นเคยอย่างน่ากลัว เธอเอ่ยประโยคหนึ่ง สั้น ชัด หนักแน่น เด็กชายตัวสั่น เพราะประโยคนั้นเป็นคำสัญญา คำสัญญาที่มีเพียงเขา และคนที่หายไปในคืนนั้น เคยได้ยิน แพทย์รู้สึกถึงแรงกดดันในอก อากาศในห้องเหมือนลดน้อยลง พยาบาลเริ่มร้องไห้ โดยไม่รู้ตัว หญิงคนนั้นปล่อยมือจากไหล่เด็กชาย ช้าช้า เธอหันไปมองประตู เหมือนรู้ว่ามีใครกำลังมา เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ดังขึ้นทุกวินาที เด็กชายมองตามสายตาของเธอ หัวใจเต้นแรง เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่า เมื่อประตูบานนั้นเปิดออก บางสิ่งที่ถูกฝังไว้ จะไม่สามารถซ่อนอยู่ได้อีกต่อไปประตูห้องสั่นเล็กน้อย แรงจากมือที่พยายามเปิดอย่างเร่งรีบ เสียงโลหะกระทบกัน ดังสะท้อนในห้องที่ตึงเครียด หญิงคนนั้นไม่หันไปมอง เหมือนรู้จังหวะทุกอย่างล่วงหน้า เด็กชายรู้สึกว่าลมหายใจของตนดังเกินไป ทุกครั้งที่หายใจเหมือนดึงความสนใจเข้าหาตัว แพทย์ก้าวถอยอีกครั้ง สัญชาตญาณสั่งให้ถอยห่าง เครื่องวัดชีพจรเริ่มส่งเสียงต่ำ จังหวะหนัก ช้า มั่นคง หญิงคนนั้นยกมือขึ้น ชี้ไปที่หน้าอกของเด็กชาย ปลายนิ้วไม่แตะ แต่ความเย็นแผ่เข้ามา เด็กชายเห็นภาพแวบหนึ่ง ภาพที่ไม่ควรอยู่ในความทรงจำของใคร แสงไฟถนน เงาคนล้มลง เสียงฝนกระหน่ำ เขาสะดุ้ง หัวใจเต้นแรง หญิงคนนั้นเอ่ยชื่อสถานที่อีกครั้ง ชัดเจน แม่นยำ แพทย์หยุดหายใจชั่วขณะ ชื่อสถานที่นั้นไม่เคยอยู่ในเวชระเบียน พยาบาลส่ายหัวช้าๆ เหมือนปฏิเสธความจริง เด็กชายรู้สึกถึงแรงกดที่ขมับ เหมือนมีใครเปิดประตูในหัว หญิงคนนั้นขยับเข้าใกล้อีก ระยะห่างเหลือเพียงลมหายใจ เสียงของเธอต่ำลง แผ่ว แต่หนักแน่น คำพูดนั้นไม่ใช่คำขู่ ไม่ใช่คำถาม เป็นการยืนยัน เด็กชายรู้สึกว่าขาเริ่มไร้แรง พื้นเย็นไหลขึ้นมาถึงหัวเข่า ประตูห้องเปิดออกในที่สุด เสียงดังชัด แสงจากโถงส่องเข้ามา ตัดกับเงาในห้อง หลายร่างยืนอยู่หน้าประตู หยุดนิ่งพร้อมกัน เพราะภาพที่เห็นตรงหน้า ไม่ควรเกิดขึ้นในห้องไอซียู หญิงที่ควรนอนนิ่ง ยืนอยู่ เด็กชายที่ควรเป็นเพียงผู้มาเยือน กลายเป็นจุดศูนย์กลาง และในวินาทีนั้น ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เงียบยิ่งกว่าก่อนหน้า เหมือนทั้งโรงพยาบาลกำลังกลั้นหายใจ รอสิ่งที่จะถูกพูดออกมาเป็นลำดับถัดไปเสียงเครื่องมือแพทย์หยุดลงพร้อมกัน เหมือนมีใครกดปุ่มเดียว ทุกสายตาในโถงจับจ้องเข้ามา แต่ไม่มีใครก้าวข้ามธรณีประตู หญิงคนนั้นยืนอยู่กลางห้อง ท่ามกลางสายระยงระยาง ร่างกายของเธอมั่นคง ไม่เหมือนคนที่เพิ่งหลุดพ้นจากความตาย เด็กชายยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด เขารู้สึกเหมือนเงาของตัวเองยาวขึ้น ทอดลงบนพื้นกระเบื้องเย็น หญิงคนนั้นหันไปมองผู้คนหน้าประตู สายตาเรียบเฉย ไม่มีความตกใจ ไม่มีความสับสน แพทย์อาวุโสคนหนึ่งขยับปาก แต่เสียงไม่ออก พยาบาลกำมือแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อ เครื่องวัดชีพจรเริ่มดังอีกครั้ง จังหวะชัด หนัก สม่ำเสมอ เด็กชายรู้สึกว่าจังหวะนั้น ตรงกับหัวใจของตัวเอง หญิงคนนั้นก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าว พื้นไม่ส่งเสียง เหมือนเธอไม่ได้ลงน้ำหนัก ผู้คนหน้าประตูถอยพร้อมกัน โดยไม่รู้ตัว เด็กชายรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่หลัง เหมือนถูกดันให้ยืนตรง หญิงคนนั้นหยุด แล้วหันกลับมามองเขาอีกครั้ง สายตานั้นลึก เหมือนบ่อที่ไม่มีพื้น เธอเอ่ยคำสั้นๆ คำที่ทำให้เด็กชายขนลุก เพราะเป็นคำที่เขาเคยได้ยิน ในคืนที่ไม่มีพยาน มือของเด็กชายกำแน่น ความทรงจำไหลบ่า เขาเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่ฟื้นขึ้นมาในห้องนี้ ไม่ได้ต้องการชีวิต แต่ต้องการบางสิ่งที่ถูกพรากไป และทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น เพิ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันลมหายใจของเด็กชายสั่น เหมือนกำลังยืนอยู่ริมหน้าผา หญิงคนนั้นขยับริมฝีปากอีกครั้ง คำพูดของเธอเบา แต่แทรกเข้าไปในความคิดของทุกคน แพทย์อาวุโสรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เหงื่อเย็นไหลลงตามขมับ พยาบาลคนหนึ่งทรุดตัวลงนั่ง ขาไม่ยอมรับน้ำหนัก เครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะเดียว ชัดเจน เหมือนกำหนดเวลา หญิงคนนั้นหันศีรษะช้าๆ มองไปรอบห้อง สายตาของเธอหยุดที่แต่ละคน เหมือนกำลังจดจำ เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึง ไม่ใช่ที่แขน แต่ลึกเข้าไปในอก เขาเห็นภาพซ้อน ห้องนี้ กับอีกสถานที่หนึ่ง ถนนเปียกฝน แสงไฟสั่นไหว หญิงคนนั้นเอ่ยประโยคยาวขึ้น น้ำเสียงราบเรียบ ไม่มีอารมณ์ คำพูดนั้นทำให้แพทย์อ้าปากค้าง เพราะเป็นรายละเอียดที่ไม่มีใครเปิดเผย เด็กชายเริ่มสั่นทั้งตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก เขารู้ว่าตนเองกำลังถูกเปิดโปง ไม่ต่อหน้าคน แต่ต่อหน้าบางสิ่งที่ไม่ลืม หญิงคนนั้นก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง ระยะห่างหายไป ลมหายใจของเธอแตะผิวหน้าเขา เย็นและหนัก เด็กชายได้ยินเสียงแตกในหัว เหมือนบางอย่างกำลังพัง เขาอยากกรีดร้อง แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ผู้คนหน้าประตูมองภาพตรงหน้า ไม่มีใครกล้าเข้า ไม่มีใครกล้าหนี เพราะทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนกัน ว่าห้องนี้ ไม่ใช่สถานที่สำหรับผู้เป็น และสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเด็กชายกำลังจะพูดสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง ตลอดไป หญิงคนนั้นหยุดนิ่ง ราวกับกำลังเลือกคำ ความเงียบยืดออก ยาวเกินกว่าความอดทนของมนุษย์ เด็กชายรู้สึกว่าหัวใจเต้นช้าลง แต่หนักขึ้นทุกครั้ง เครื่องวัดชีพจรยังดัง จังหวะเดียว ไม่เร่ง ไม่ชะลอ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สายตามองผ่านเด็กชายไปไกลกว่าผนังห้อง เหมือนมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น แพทย์อาวุโสพยายามก้าวเข้าไป เท้าหยุดกลางทาง ขาไม่เชื่อฟังคำสั่ง พยาบาลอีกคนยกมือปิดปาก กลั้นเสียงสะอื้น หญิงคนนั้นสูดลมหายใจลึก อกยกขึ้น แล้วหยุดค้าง อากาศในห้องเหมือนถูกดึงออก ทุกคนรู้สึกเหมือนจะขาดใจ จากนั้นเธอพูดอีกครั้ง ชัด หนัก ไม่มีลังเล คำพูดนั้นไม่ใช่ความลับ แต่เป็นความจริงที่ถูกฝัง เด็กชายรู้สึกเหมือนโลกเอียง ภาพตรงหน้าสั่นไหว เขาจำได้ ทุกวินาที ทุกเสียง คืนฝนตกคืนนั้น เขาไม่ได้อยู่คนเดียว หญิงคนนั้นหันมาสบตาเขา นานกว่าครั้งใด สายตานั้นไม่โกรธ ไม่เศร้า แต่เต็มไปด้วยความแน่นอน มือของเด็กชายคลายออก แรงต้านในร่างกายลดลง เขาเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่การเปิดโปง แต่เป็นการทวงคืน หญิงคนนั้นยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มช้า ลึก รอยยิ้มของคนที่รอคอยมานาน และก่อนที่ใครจะหยุดเธอ ก่อนที่ใครจะพูดแทรก เธอเอ่ยชื่อหนึ่งออกมา ชื่อที่ทำให้หัวใจของเด็กชายหยุดเต้นไปชั่วขณะชื่อที่ถูกเอ่ยออกมานั้น ลอยอยู่กลางอากาศ หนักแน่นและชัดเจน เด็กชายหลับตาลง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ความทรงจำทั้งหมดซ้อนทับกัน ความกลัว ความผิด และความจริงที่เขาหนีมาตลอด หญิงคนนั้นมองเขาอย่างสงบ ไม่มีการกล่าวโทษ ไม่มีความโกรธ มีเพียงความอ่อนล้า ของใครบางคนที่รอคอยมานาน เธอค่อยๆถอนหายใจ ลมหายใจยาว เหมือนปล่อยภาระที่แบกไว้ เครื่องวัดชีพจรเริ่มช้าลง จังหวะนุ่ม เป็นธรรมชาติ แพทย์อาวุโสก้าวเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้ขาไม่สั่น พยาบาลยืนขึ้น ความกลัวในดวงตาค่อยๆจางหาย หญิงคนนั้นหันมองเด็กชายเป็นครั้งสุดท้าย สายตาอ่อนโยน มือของเธอยกขึ้น แต่ที่ศีรษะเขาเบาๆ สัมผัสนั้นอุ่น เหมือนมือของแม่ เด็กชายรู้สึกถึงบางอย่างคลายออกในอก ลมหายใจกลับมาเป็นปกติ หญิงคนนั้นเอนตัวกลับไปที่เตียง ช้า สงบ เปลือกตาค่อยๆปิดลง เหมือนคนที่ได้พักผ่อนจริงๆเป็นครั้งแรก เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงยาวหนึ่งครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นจังหวะนิ่ง ห้องทั้งห้องเงียบอีกครั้ง แต่ไม่อึดอัดเหมือนก่อน เป็นความเงียบที่อ่อนโยน แพทย์ลดศีรษะลง เข้าใจบางสิ่งโดยไม่ต้องพูด เด็กชายยืนอยู่ที่เดิม น้ำตาแห้งบนแก้ม เขาหันหลังเดินออกจากห้อง ก้าวช้า แต่มั่นคง แสงในโถงทางเดินสว่างขึ้น เหมือนเช้าวันใหม่กำลังเริ่มต้น และในวันนั้น โรงพยาบาลทั้งแห่งจดจำเหตุการณ์นี้ ไม่ใช่ในฐานะปาฏิหาริย์ แต่ในฐานะ ช่วงเวลาที่ความจริงได้รับการปลดปล่อย และวิญญาณหนึ่ง ได้กลับสู่ความสงบอย่างแท้จริง